School Idol สัปดาห์นี้พบกับหนุ่มน้อยหน้าทะเล้นจากโรงเรียนวัดสุทธิวราราม
สวัสดีครับ ชื่อนายรุ่งเรืองเดโชดำรงฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อยู้หลงครับ ปัจจุบันเรียนอยู่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามระดับชั้นม.5 แผนการเรียนศิลป์สังคมครับผม นิสัยส่วนตัวของผมนะครับเฮฮารักเพื่อนชอบเล่นแรงๆจนแบบเพื่อนด่าเละเลยครับ กิจกรรมที่เคยทำในโรงเรียนนะครับ เดินพาเหรดงานกีฬาสีครับ วีรกรรมที่ผมเคยทำนะครับ เอาลิควิดไปละเลงเก้าอี้จนเพื่อนนั่งเลอะลิควิดเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็แอบถ่ายเพื่อนในห้องน้ำและเพื่อนจับได้เอาน้ำสาดโทรศัพท์ผมพังเลยครับ กิจกรรมซ่าซี้สุดขั้วที่ผมจะพาเพื่อนๆมาทำนะครับ ปั่นจักรยานวิบากครับ
มาดูกันว่าลีลาการปั่นจักรยานวิบากของน้องยู้หลงและเพื่อนๆจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ขอขอบคุณสนามเปปเปอร์มินต์ไบค์พาร์คด้วยนะครับ โอ้โห ท่าทางทะมัดทะแมงคล่องแคล่วไม่เบาเลยทีเดียว แล้วยังดูซ่าขนาดนี้ ทางรายการรถโรงเรียน High School Reunion ก็ขอมอบ gift set S c o l i a n Orange Cola ไปดื่มให้สุดขั้วกันไปเลย ถ้าคุณเคยกรี๊ดให้กับ School Idol เหล่านี้ ปีนี้เตรียมพบกับ S School Idol 2016 โรงเรียนไหนใครหน้าตาดี กีฬาเด่น เราจะเฟ้นหามาให้ได้กรี๊ดกัน ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกับการโหวต S School Idol of the Month และยิ่งไปกว่านั้นกับการเฟ้นหาที่สุดของที่สุดของ School Idol กับ S School Idol of the Year ไม่ได้ให้โหวตกันเปล่าๆปลี้ๆเรายังมีเงินรางวัลมาให้สำหรับทั้งคนโหวตและคนถูกโหวตติดตามกติกาและวิธีการโหวตได้ที่ www.facebook.com/schoolbusfb